สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องน้องเนม NGN อินโทมา วันนี้เนมก็จะมาเล่นเกม Roblox map มินิเกมหรรษากันคือ map นี้นั่นเองหรือ Epic Mini Game ในชื่อภาษาอังกฤษนะทุกคน ใครอยากเล่นกับเนมก็ add มาเลย เนมชื่อน้องเนม NGN เดี๋ยวเปิดโปรไฟล์ให้ดู เป็นโปรไฟล์นี้นะ นี่ แป๊บดูกันนะ ไม่มีหรอก <laughs> ดูผิด นี่ทุกคนเราไปเล่น map มินิเกม ก่อนที่จะกดเข้า map ขอให้ทุกคน กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ากดแล้วเข้า map กันเลย นี่ทุกคนมา Epic มินิเกมหรือมินิเกมหรรษา จูๆมันจะมีหลายเกมให้เล่นนะ กดเล่นไปเลย กดเล่นไปเลย นี่ทุกคนเราจะอยู่ไอ้ตรงกลางนี้นะ ไม่ให้ไม่มีซื้อ VIP ด้วยแต่เราไม่ซื้อ เฮ้ย เรามาทันเกมพอดีเลยทุกคน มินิเกมต่อไปกำลังจะมา สวัสดีสวัสดีครับ สงครามไดร์เป่าผม มันจะเป็นยังไงทุกคน มันจะเป็นยังไง ต้องลองดู มันจะเป็นยังไง เกมจะเริ่มอีก 5 4 3 2 1 ไปเลย ไปเน่ครับแล้ว สงคราม สงคราม เอานี้เก็บไปก่อนเกะกะ สงครามไดร์เป่าผมเล่นยังไงอะ ก็ต่อสู้อยู่ โอ้ นี่มัน ไปเลย ไปเลยเอ้ยเอ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลย เออยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ แล้วต้องมาแอบ แอบ อุ้ยทุกคน มันเสียวไส้มากๆอะ เลยเออ อ้าว มันคือน้ำนะ มันเป็นลาวาได้ไง เฮ้ยเรา รออีกกี่วิไม่รู้ งั้นเรามาสำรวจตรงนี้กันดีกว่า มาสำรวจรอ อันนี้เป็นเสานะ หิน ใช่ข้างบนก็แบบมันมีอะไร เฮ้ย ทุกคนมินิเกมต่อไปมาแล้ว หิมะถล่ม เกมหิมะถล่ม ใครเป็นผู้ชนะเองไม่รู้เลย มินิเกม แต่สนุกดีนะมาเล่นหลายๆเกมดีครับแบบเนี้ย สนุกดี สนุกดี เฮ้ยทุกคน โอ้โห เราต้องหนีใช่ไหม รอก่อน หิมะจะถล่ม เราต้องรีบขึ้น แต่เราไม่รู้หิมะมันจะมาทางไหน ทุกคนตื่นเต้นมากเลย มันจะมาทางไหนกันนะ โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มไม่มีใครรอด <laughs> ดูข้างบนนี้ทุกคน ไม่มีใครรอด แต่มันมาไม่ทันตั้งตัวสนุกดีนะ สนุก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  หนีออกจากตึก ว้าวหนีออกจากตึกดูภาพคือแบบว่า ตึกแบบทุกคนน่ากลัวมากอะ เฮ้ยลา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 เฮ้ยเฮ้ยแต่งตัวเป็นไรเนี่ยทุกคนดูเลยทหารเหรอ นี่เราต้องรีบหนี หาทางหนี ตึกเริ่มทำลายเหรอ เฮ้ยต้องรีบหนี ทางนี้แม่ ต้องกระโดดไป ตึกจะตกแล้วตึกจะตกแล้ว เฮ้ย ต้องรีบขึ้นเร็วตึกมันจะทำลาย เฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยมันน่ากลัวมากอะทุกคน มันน่ากลัวมากๆเลย เฮ้ยเรามาทางไหนเนี่ย เรามีเพื่อนมาไหม ทุกคน มันน่ากลัวมากๆเลยอะ น่ากลัวจริงนะโอ้โหถล่ม ถล่มเกมนี้จะชนะไหมต้องมาดู เร็วมีเวลาอีกไม่เยอะ อุ้ยโดนเลเซอร์ ต้องกลับไปเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ อ้าวตายเลย 10 วิไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ใกล้เคียงนะ ยังไงก็ใกล้เคียงนี่ไงไอชุดทหารออกมาแล้ว อย่างน้อยเวลาเราก็ใกล้เคียงทุกคน มีคนชนะด้วยพลอยซานังอะไรเนี่ย ไม่มีคนไหนหรอก นี่คนที่น่าสงสารเราอะไรไม่รู้ นักต่อสู้ไปไหนจ้าเพื่อน คือใครไม่รู้เอ้ยใครเขาไปกระโดดอะไรกันตรงนั้น หุ่นยนต์ทำลายล้างอ๋อเราไม่หุ่นยนต์เหรอ คนที่เป็นคนไทยอะไรเขาพิมพ์อะไรมาไม่รู้ เฮ้ยเขาตัวสูงเราเยอะมากอะ ทุกคนหุ่นยนต์ทำลายล้างเราต้องหนีหุ่นยนต์ใช่ไหม เราอย่าอยู่ใกล้กองอย่าอยู่ใกล้บ้านพวกนี้ไม่งั้นมันจะทำลายล้างกล้องบ้าน อยู่ห่างจากหุ่นยนต์ใช่เราอยู่ห่างมากเลยเราจะแอบตรงนี้ ทุกคนหุ่นยนต์มาทางนู้นแล้ว เฮ้ยหุ่นยนต์ ทุกคนช่วยด้วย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  ช่วยด้วยสิ ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป เฮ้ยมาทำลายบ้านแล้ว ทุกคนของเขาที่กรีดนะ มันสนุกจริงๆอะมันหนีทะเล อันแล้วทะเลเห็นแล้วทะเล ผู้ชนะโอ้ยหลายคนอยู่อุ้ยเราก็เกือบชนะนะ เรามาเล่นทะเลกันดีกว่าระวัง อะไรสายอะไร อ๋อ ทะเลโอ้ทะเลแสนงาม เราจะขึ้นเรือ ผจญภัยในป่าเม็กซิโก ทุกคนถ้าเราชนะเกมไหนอะถ้าเราไม่ชนะเกมทุกเกมเราจะไม่ปิดคลิป <laughs> ถ้าเราชนะเราจะปิดคลิปนะ ถ้าเราชนะจะปิดคลิปทันทีมันก็คล้ายๆเกมหนีไก่ ไม่ใช่เกมนั้นที่เราเคยเล่นในนะ จะไม่ได้ซอฟต์แวร์เหรอไม่ใช่แมวเหมียวเกมแมว แต่มาเร็วมากๆเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ ต้องเริ่มใหม่อึ๊บ อึ๊บโอ้ยอีกทุกคนเฉียดฉิวมาก อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ทุกคนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บทุกคนกว่าจะอึ๊บได้ อ้าวสองรอบตายเหรอ อ้าวแล้วก็เรายังไม่ตายมั้ง ทุกคนดูท่าดิ อะไรอ่ะ <laughs> ทุกคนดูหน้าเขา พูดตลกอ่ะ แล้วยืนดูท่ายืนโอ้คนไทยแน่เลยนะป้ายไทยโอ้ย คนนี้โผล่ยังไงเนี่ยโอ้แต่เขาแต่งตัวสวย ดีจ้าจุ๊บหน่อยจุ๊บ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  ดูปากเขาดิทุกคน จุ๊บละจุ๊บไม่ถึงจุ๊บคอ จุ๊บจุ๊บจ้าจุ๊บหูจุ๊บเลยคนเลย วันนี้จะเจ้าหมูออนสิน วันนี้จะนกฮูกตาย่อนนกฮูกตาย่อน โอเดเอ้ยนาย นายตายเขียวปัดเลยนะนาย หมดเวลาเราจะเล่นเกมต่อไป ไป ทุกคน ก็ชนะเกมนี้แล้วก็จะจบคลิปแล้ว ถ้าไม่ชนะก็เล่นต่อ ไปนะ <laughs> ยังลูกบอล แรงแรงแรง ลิ้นพัน แรง เออ นี่เกมแย่งลูกบอล เฮ้ยทีมสีน้ำเงินเราต้องแย่งลงมาในหลุมใช่ไหม ฮะไอทีมสีแดงต้องเจอฉัน เฮ้ยมีคนเป็นลูกเสือ เออ ฉันคำรามนะเฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้เอ้ยสีเขียวมาทางนี้เออสีฟ้าเออว้า ลงไปสีเขียวเออไถวะแล้วก็ไถวะ อีสีแดง ไถไปไถไปเออไถลงไปเออไถลงไป ไถลงไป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  เออดีมาก เออทุกคนเฮ้ยลูกบอลตกมาเอง เราจะไปแย่งจากฝั่งตรงข้ามนี่ ลูกบอลไม่ตกมาเลย นี่ ลูกบอลไม่ตกมาเลยอะ ทีมสีแดงชนะโอ้โห6-10 10-6โอ้ my god ทุกคน เกมนี้เราชนะไหมเนี่ย แต่เกมเมื่อกี้สนุกจริงอะ สนุก เราดันทั้ง3โลกเอ้ยใครเอาตัวอะไรวะเนี่ยมาเต่าเลย อะไรนะโคจรฉกจับ เกมจะเริ่มไป โดยมีคนอ๋อคนชนะจะได้เลือกหรอหรือว่าคนมีตังค์ คนเติมตังค์ เอ้ยยายฉันชอบหุ่นยนต์มาเอ้ย อ๋อมันจะมีสุ่มคนแล้วก็ เราต้องหมุนหลีกเลี่ยงการถูกหยิบฉก เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย กูหยิบไปแล้ว เราต้องหมุนเร็วๆไปสิ ไป ไป โดนเราเนี่ย เราต้องหมุนหมุน หมุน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 เกือบโดนเลย หมุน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  อีไม่โดนเรา เราชนะสักทีละ เอ้ยไม่เอเหยียบโดน มันไหลไปเรื่อยๆเลย ใครหยิบวะไม่มี เหยียบตัวเรา โอ้ยทุกคน มันจะหยิบโชคฉันทันไหมเนี่ย ดีมากเฮ้ยชนะชนะ คนชนะ ชนะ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  เดี๋ยวอีกแมปนะขอเล่นอีกแมปทุกคนถ้าชนะเราจะจบคลิปเลย ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไร อย่างไรเราชนะแล้วหนึ่งอัน โอ้ทุกคนด้วยแข่งพายเรือเร็วนี่แหละน่าเล่นมากๆเลย น่าเล่นมากๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเราจะพายยังไงเอ้ยสองคนนี้มาจีบกันเหรอ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อ <laughs> ทุกคนเราตัวเตี้ยเอ้ยเราอยู่ทีมอะไรวะทีมแดง เอ้ยเราอยู่ทีมฟ้านี่วะ อยู่ทีมไหนวะเอาทีมแดง 1 2 3 ไปพาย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  พายพาย พายพาย อะไรอะถูกไม่ใช่เหรอ พายแล้วพาย พายพาย เฮ้ย เราชนะบ้างไหมเนี่ย วงกลม กับดาว เฮ้ย กดอะไรวะเนี่ย เร็ว สามเหลี่ยม กับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ถูกเร็วกว่านี้ เฮ้ยเริ่มนำแล้ว วงกลม สามเหลี่ยม เฮ้ยใครชนะเนี่ย ทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย